ร่วมยินดี นางร้ายช่อง7ควงเฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์เล้ว ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวคนสวยอย่างเกี่ยวก้อยขวัญกวินที่ในวันนี้วันที่ 4 มีนาคม 2565 ได้ถือฤกษ์ดีควงเฟ้นหนุ่มนอกวงการอย่างโยดนุเข้าพิธีมงคลสมรสที่โบสถ์อัสสัมชัญเจริญกรุง หลังจากนั้นก็จะมีพิธีฉลองสมรสที่โรงแรมโอเรียนเต็ล ทั้งนี้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงร่วมงานอย่างอบอุ่นเลยค่ะ สำหรับเกี่ยวก้อยขวัญกวินเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง7โดยส่วนใหญ่แล้วเธอจะรับบทเป็นนางร้าย ซึ่งฝากละครไว้ให้ได้รับชมกันอยู่หลายเรื่อง อาทิดั่งดวงหฤทัย ขุนเดช ดุจตะวันดั่งภูผา รักร้อยล้าน ยอดชายนายตุ๊กตุ๊ก กุหลาบเล่นไฟและเธอนั้นเคยผ่านการประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส 2554 โดยได้รับหมายเลข MTU 31 โดยได้รับตำแหน่งงามอย่างไทยอีกด้วยค่ะ